ครับ ในเมนูถัดมานะครับเป็นเมนูสรุปยอดคงเหลือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปยอดคงเหลือของเสาที่อยู่ใน คลังของเรานะครับ ซึ่งก็จะแบ่งตามรหัสพัสดุนะครับ ก็ เราสามารถมาคลิกดูได้จากรหัสพัสดุตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมียอด เสาทั้งหมดที่เบิกแล้ว แล้วก็คงเหลือเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจากตรงนี้ถ้าเกิดเราคลิกที่รหัสพัสดุนะครับ เราก็จะเห็นว่า กองหมอนมันมีอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเลือกเสา9ก็จะเห็นเสา9ที่ กองหมอนที่เป็นเสา9ทั้งหมด list มาให้เรานะครับ แล้วก็สามารถคลิกที่กองหมอนแล้วก็ไปดูรายละเอียดได้อีกนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถมาออกรายงาน สำหรับการตรวจนับหรือดูยอดคงเหลือได้นะครับ ซึ่งก็สามารถคลิกได้จาก ตรงนี้ครับ พอเราคลิกที่รหัสพัสดุนะครับ แล้วก็มาคลิกสร้างรายงาน แล้วก็กดสร้างรายงานเลยครับ ก็จะเป็นรายงาน ที่เป็นสถานะปัจจุบันณวันที่เรากดออกรายงาน นะครับ แล้วก็รอสักครู่ ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี รายงานสินค้าคงคลังนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นรหัสพัสดุตามด้วยเวอร์ชันแล้วก็เป็นวันที่นะครับ เราก็คลิกเปิดได้เลย นะครับ พอคลิกเปิดก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ก็จะมี ตรงด้านบนนี้นะครับ ก็คือจะมีกองหมอนรายงานของกองหมอนก่อนนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นมีกองหมอนที่ไหนบ้าง จำนวนเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะมีภาพกองหมอนล่าสุด ซึ่งตรงนี้ก็จะดึงจากรายงานการเบิกล่าสุดนะครับ ที่มีการอัปโหลดรูปภาพเข้าไป ก็จะเห็นรูปภาพกองหมอนล่าสุด ซึ่งรูปตรงนี้มันเล็กนะครับ สามารถคลิกดู Open Link ก็จะเห็นรูปที่ใหญ่ขึ้นนะครับ รูปที่ชัดเจนมากขึ้น อันนี้คือภาพกองหมอนล่าสุดนะครับ ในไฟล์ PDF สามารถคลิกตรงนี้เปิดภาพใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ ส่วนรายละเอียดของแต่ละกองหมอนนะครับ สมมติว่าตรงนี้เรามี 3 กองหมอน รายละเอียดของมันก็จะแบ่งตามกองหมอนให้เราเลยนะครับ ก็จะมี location บอก รหัสบอกนะครับ แล้วก็เป็นหมายเลขเสา ถ้าคงคลังก็จะไม่มีรายละเอียดการเบิกนะครับ ในส่วนของ เสาไหนที่มีการเบิกแล้วนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดบอกว่าเบิกวันที่เท่าไหร่ เลขที่เอกสารอะไรจากหมายเลขงานหรือใบสั่งอะไร ใครเป็นคนเบิกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสรุปด้านล่างให้ นะครับ ซึ่งถ้ามีหลายกองหมอนก็จะรันยาวลงไปเรื่อยๆ ตามแบ่งตามกองหมอนไปได้เลย นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น รายงาน ของยอดคงคลังนะครับ ถ้าเกิดหลังจากนี้มีการเบิกพัสดุไปอีกนะครับ เราก็ต้องมาออกรายงานเพื่อที่จะดูยอดที่มันเป็นปัจจุบัน ไฟล์ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์เวอร์ชันที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการออก รายงานยอดคงคลังนะครับ